Crazy Girl ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Starfield ใน part ที่ 5 กันแล้ว โอเค เดี๋ยวใน part นี้เราจะนำส่ง Artifact ที่เราได้มาทั้งหมด โอเค เรากลับมาแล้วพร้อม แซม โค
Hey.
แต่ไม่เห็นคอล่า อ้าว วัสโก้ ทักกันซะด้วย อ้าว เรากลับมาแล้ว สมาชิกใหม่ของเราสามารถทำได้จริง
Haven't picked up any kind of frequency or signal on the
ๆไม่มี สัญญาณอะไรเลย
That doesn't mean much.
นั่นก็
This thing could
ไม่ได้มีความหมายอะไรสักหน่อย
can't even
สิ่งนี้อาจจะทำไม่ได้กระทั่งการตรวจจับด้วยซ้ำ เท่าที่รู้เราสามารถสร้างระเบิดขนาดยักษ์ได้ทันทีที่เราทำมันเสร็จ หรืออาจจะเป็นแค่ของเด็กเล่น
children's toy.
ดูไม่เชื่อสุดๆ แล้วทำไมมันถึงทำให้เห็นนิมิต แล้วก็ให้คนที่พบมันได้ยินเสียงดนตรีล่ะ นั่นมันต้องเป็น message แน่
We just have to hope that finding more of the pieces will give us some clues.
ผมมั่นใจ แล้วก็แค่มีความ หวังว่าชิ้นส่วนเติมต่อ
I hear that.
ไปจะให้
Moving forward sometimes means fumbling around in the dark.
เบาะแส บางทีการหาเบาะแสก็เหมือนการ คลำหาสิ่งต่างๆในความมืด
I think Cora and I can use some downtime, but you let me know if you ever want to team up again.
คิดว่าคอ ร่าและฉันน่ะ สามารถใช้เวลากันว่างๆได้ แต่ว่าถ้าคุณ
Oh, and since it tends to come up, me and my Rugrat co-pilot
ต้องการรวมทีมอีกครั้งก็ได้ อ๋อ แล้ว เหมือน จะเป็นแบบนั้นด้วย
work as a team.
ฉันและนักบินผู้ช่วยของฉัน
That's non-negotiable.
เราทำงานกันเป็นทีม
If I'm coming with,
ถ้าฉันไปคอร่าก็ไป
that means Cora's on your ship.
โอเค จริงๆแล้วคงไม่ว่าอะไรถ้าเราจะไปด้วยกันอีก กับเดี๋ยวก่อน ครั้งหน้าละกัน ครั้งหน้าเถอะแซม จริงๆอยากไปทำ
Likewise,
quest ต่อไป ด้วย
you know where to find us.
โอเค ครั้งหน้าจะมาหาใหม่
Ahoy, Captain!
อ้าว คอร่าก็มาด้วย โห เมื่อกี้ไม่เห็นได้ไง
It's going to be a great day, don't you?
โอเค เราจะกลับไปที่ยานกัน เพื่อทำ quest ต่อไปของเรา เอาล่ะ เรามาแล้ว Frontier เอ้ย ยังไม่ได้เอา Frontier ไปแบบว่า modify มันต้อง modify กันสักหน่อย มาจ้า ไปจ้า take off ใครชอบจังหวะปล่อยตัวบ้าง ชอบมากเลยอะตอนที่แบบมันพ่นอะ พ่นไฟ ไปแล้ว ไปแล้ว มาที่นี่บ่อยมาก โอเค GI ที่นี่สถานี Constellation LO 868 ยินดีต้อนรับ เอ้ย เราต้อนรับทุกคนไม่ได้หรือว่ามีการแจ้งข่าวสารกันไปแล้ว แปลกมาก เดี๋ยวชน ชน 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 กดไม่ได้ On board ช้ามากจ้า เชื่อมต่อ โอเค ไป ที่นี่จะมีใครรออยู่ แต่ว่าให้เข้ามาง่ายงี้ไม่น่าโดนยึดอะทางสะดวกเกิน ไม่ได้ใช้ปืนเลย แต่ขอเก็บยาก่อนนะ ไหนๆก็ไหนๆละ มาแล้วจ้า ว้าว อยู่คนเดียวเหรอ วาราดิเมีย
We got a rook on deck.
ดีใจที่ได้เห็น Constellation ตัว
Good to see Constellation getting some fresh blood.
เป็นๆ ดีใจที่ได้พบคุณ วาลาดิเมีย นี่ดีใจมาเราก็ดีใจกลับเลย
Wish I could have been down at the lodge to see the artifacts come together.
ฉันหวังว่าจะ ได้ไปที่รอด เพื่อดู artifact รวมตัวกัน
But I got a little lost peeking through the eye.
แต่ว่าฉันหลง ทางใน DR นิดหน่อย หลงทางเฉย บางทีมันก็เกิดขึ้นกับฉัน บางทีฉันก็หลงอยู่ในบางอย่างแล้วก็เสียเวลา
Always preferred working alone, even around people I like.
ฉันชอบ ทำงานคนเดียว แม้ว่าจะอยู่ร่วมกับคนอื่นก็ตาม
But we're all working together on this one.
แต่เราทุกคนก็ทำงานร่วมกันนะในเรื่องนี้
No finer group in the stars to be unraveling this mystery.
ซึ่งไม่มีใคร ไขปริศนา เรื่องนี้ได้
Now, this station,
เอาล่ะ
the Eye,
ที่สถานี The Eye เนี่ยเตรียมพร้อม
rigged up for deep space scans.
สำหรับการสแกนอวกาศ
Barrett and Sarah teased out the signs of where our artifacts could be hiding
บาเรตกับ ซาร่านะบอกว่า จะพบ artifact ที่ซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งที่ เราจับได้
after we caught our second one. But the data takes a slow ride along the Sea of Light.
แต่ ข้อมูล น่ะมันช้า มากไปตามทะเลแห่งแสง อาจจะใช้เวลาหลายปี
Years or decades between us and the fringes of space without a grav drive.
หลายศตวรรษ ระหว่างขอบ อวกาศที่ไม่มี Grav Drive อ๋อโอเค เข้าใจแล้ว งั้นฉันต้องตรวจสอบข้อมูลด้วยตัวเอง ใช่ปะ ถ้าข้อมูลมันช้า เราก็ต้องเดินทางไปตรวจสอบเอง
You won't be the only constellation out there.
ไม่ใช่คุณคนเดียวที่เป็น Constellation ข้างนอกนี่
Andreja and Mateo are both following up on scans themselves.
แ อนเดจาและแมทธิโอทั้งคู่ก็ติดตามผลสแกนด้วยตัวเองอยู่
Mateo went out recently, but Andreja,
แมทธิ โอน่ะเพิ่งออกไปแต่แอนเดจาน่ะไปสักพักแล้ว
it's been a while.
ฉันไม่อยากจะ
Hate to pull a worried old man act on you, but
กังวลเหมือนตา เฒ่านะแต่ฉันก็ แก่แล้วแล้วก็กังวล ด้วย
I'm an old man and I'm worried.
เป็นห่วงแอนเดจาโอเค ปลอบแล้วกัน การสำรวจต้องใช้เวลา ฉันว่าเธอน่าจะสบายดี
You're probably right.
ก็หวังว่าจะ ถูก
Just hard not to think of all the bad luck you can get into burning helium out there.
มันยากนะที่จะไม่ถึง เรื่องร้ายๆข้างนอกนั่น
She should be at one of the two sites I've marked on your star map.
โอเค เธอน่าจะอยู่ ที่ไหนสักแห่งในสองสาย ที่ฉันทำเครื่องหมายไว้บนแผนที่
Can take care of herself, but
เธอน่ะ ดูแลตัวเองได้
we all need backup sometimes.
แต่บางทีก็ต้องการกำลังเสริม
Anyway,
ยังไงก็ตามหวังว่า เธอจะโชคดี
hopefully you'll be catching Fortune's smile and we'll have some more artifacts to take a closer look at.
และ ได้รับ artifact เพิ่มเพื่อพิจารณา กันอย่าง ละเอียด
Happy hunting.
โอเค เราต้องไปหา artifact เพิ่มจาก1หรือ2 site ซึ่งเราอาจจะได้เบาะแสจากแอนเดอร์จาหรือเปล่ามาจ้า มาแล้วจ้า อุ้ยเดี๋ยวไป โหลงมาเมื่อกี้ลืมใส่หมวก ที่นี่คือแบบว่าต้องมีเครื่องกำเนิดออกซิเจนติดตัวอยู่ตลอดเวลาสม่ำเสมอ เราถึงแล้ว เมืองทิ้งร้าง เมืองร้างเหรอ แต่เหมือนเคยมีคนอยู่ เดี๋ยวต้องมีคนอยู่แล้วล่ะ มันไม่น่าร้าง ดูมันวางระเบิดด้วย ฮะโธ่มันหลอก ก่อนจะเข้าไปนั้น ขอสำรวจก่อน นี่ไงล่ะ มันไม่ร้างแน่นอนที่น่ะ ดูดิ เพียบเลย เก็บก่อน ค่อยดูทีหลัง กระสุนของดีแน่นอน กระสุน 7.7 ด้วย อันนี้เครื่องอะไรเนี่ย อ๋อ ถ้าเป็นเหมืองอาจจะมีเครื่อง สกัดแร่หรือเปล่า แต่มันเงียบมากเลยนะทุกคน มันเงียบแปลกๆว่ะ ใจคอไม่ดี ไม่มีอะไรแล้วอะ โอเค ต้องเข้ามาในนี้ละ มาและจ้า เอ้ย เอ้า อันนี้น่าจะเป็นเพื่อน แอนเดรจ้าหรอ
Don't come any closer.
อย่าเข้ามาใกล้กว่านี้
Identify yourself.
ระบุตัวตน บอกว่า อ๋อ ฉันเป็น Consideration วลาดิเมียร์ส่งฉันมาหาคุณ ไว้ใจแน่ พูดถึงวลาดิเมียร์ คนไหนเท่านั้นถึงจะรู้จักวลาดิเมียร์ใช่ปะล่ะ
Ah, good.
อ๋อ โอเค
I suppose I should have guessed.
ฉันว่าฉันเดาได้ นะ
It has been too long since I checked in.
ฉันคงออกมานาน เกิน ใช่ จ้า
You are the newest member, yes?
คุณเป็น สมาชิกคนใหม่
Do they often send you to check up on other, more senior members?
ล่าสุดสินะ เพราะเขามักจะส่งคุณไป ตรวจสอบเรื่องอื่นมากกว่าสมาชิกอาวุโสใช่ไหมล่ะ ฉันคิดว่าเขาน่าจะหวังดีอยู่นะ น่าจะเป็นเรื่องดีๆ
<laughs> I suppose.
ก็คิดว่างั้นนะ
And yet you are here,
แล้วตอนนี้คุณอยู่ที่ นี่แทนที่จะไปหาบาเรตหรือโนเอล
instead of checking up on Barrett or Noel. We waste time.
ไปหาทำไมโนเอลอยู่ ที่ศูนย์อยู่
We should complete our mission and then we can talk.
แล้ว เรากำลังเสียเวลาแล้ว เราควรทำภารกิจให้สำเร็จแล้วค่อยคุยกัน โอเค งั้นเราต้องไปหา artifact ก่อน
Always worth checking. Never know what you might find in their pockets.
โห ของดี ไปเลย เอาไปขายได้ ใช้ไม่ได้ก็ขายได้ โอ้ ของเก็บเยอะไปหมดอะ ภารกิจเราน่าจะล่าช้าแล้วล่ะ จังหวะนี้ เอาจ้ะ อันนั้นคือ อ๋อ
Come then. Meet your death.
เออ โอ้โห มันวิ่ง
Once again,
มันวิ่งมันวิ่ง
we are triumphant.
มีไหม ไม่มี โอเค อุ๊ย เดี๋ยว ใครมันยิง มันยิง มันยิง อย่ายิง เดี๋ยวเพื่อนรู้ โห เราเล่นเป็นปะเนี่ย อันนี้ เราขุดอุโมงค์เข้ามาเลยเหรอเนี่ยเหมืองอ๋อมันเป็นเหมืองอะเนาะ มันก็ต้องลงไปในอุโมงค์ก็ถูกละโอเค ไม่มีใครเลยอะ แปลกมากอ๋อนั่นไงโห แต่แกะไม่ขึ้นเปลี่ยนปืนมาแล้วเจอปืนแรงสุดแรงสุดแรงโดนโห หน้าหงายเลยเมื่อกี้ เห็นหน้าหงายหลังเลย โดนมันต้องโดนกันบ้าง มีอีกไหม เอ้ย อาจารย์ทำไมไม่โดนอะไรเลยอะ แอะเธอหลอกเรามาปะเนี่ย เป็นพวกเดียวกันปะเนี่ย เก็บไปด้วยดีกว่า สองจิตสองใจสุดๆเมื่อกี้กลัวน้ำหนักมันเกินอะ น้ำหนักเกินแล้วผ่านออกซิเจนแบบรวดเร็วมาก แล้วก็รีขึ้นมายากด้วยต้องยืนนิ่งงงมาก เดี๋ยวต้องอัพ การแบกโอ้ยไม่เอา พลังกายจะได้แบกน้ำหนักได้เพิ่มขึ้น มีอะไรไหมนะมันหันไปมองแล้วมันอดไม่ได้จริงๆมาละจ้ะ เอ้ยตัวอะไรอะ เดี๋ยว ให้อะไรไหม เก็บก่อนเผื่อไปทำอะไร ได้
I hope wherever you store that, the smell will not be an issue.
อย่างน้อยก็ขายได้ แหละ แอนเดจาเธอไม่เก็บอะไรเลยเหรอฮะของเธอมันฟูหรือยังไง นี่มันต้องเก็บยามันของดีว้าว เก็บก่อนเก็บก่อนได้เปรียบเลยจังหวะนี้ เก็บหมด แอนเดจาบอกไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลือจ้ะ ฉันคือนักสำรวจ ไปกันต่อ ทางมันรู้สึกมันแคบๆเนาะโอเคไม่มีที่หลบด้วย เอาล่ะถ้ามีที่หลบก็เตรียมตัวสินะ วิ่งขึ้นไม่ได้เมื่อกี้ติดอะไรก่อน อ่ะ ได้ยินเสียงแต่ไม่มาดูโอ้เดี๋ยว ขออนุญาตเก็บของก่อนได้ไหม ยิงยับยิงยับเลยยิงยับยับเลยไหนวะไม่เห็นอะมืดมืดมากมืดมาก คิดว่าแอนเดจาได้ยิงใครไหมหรือว่าจ้องจะยิงเรา ฉันจ้องจะยิงคุณ กระสุน 7.7 เต็มไปหมดเลยอะ
Did you hear something?
ไปเราต้องอ้อมเราต้องอ้อมเราต้องอ้อมไปเร็ว โหดนตรีมันบิ้วแล้วมันเริ่มบิ้วแล้ว โอ้โหมันไกลเกินอะ เราก็วิ่งมาละ มายิงที่โอ้ย สับสนนานมากสับสนนานโคตรเอายิงตกไปไหนอะเดี๋ยวนะ ไปอ้าวโหปืนเธอแรงมากนะแอนเดจา เกินไปปะ อ้าวเผา
Best not leave anything useful behind.
ไม้ <laughs> เป็นคนไฟลุกร้อนแรงอยู่ไฟเออร์ มันรอไม่ไหวแล้วรอไม่ไหวที่จะฆ่าแกแต่ว่าตัวเองโดนเผาอยู่นะ skill ปากแจ๋วจริงๆของคนนี้ อยู่ไกลมาก ยิงโอ้โหยิงหัวโยกเลย หัวเราเนี่ยโยกเลย ไม่มีใครยิงด้วยนะไม่มีใครยิงด้วยนะเอายัง โดนสักนิดสักหน่อยก็ยังดีเฮ้ยมันไกลเกินอ่ะ มันมีปืนแบบว่าแต่งลำกล้องโอ้เดี๋ยวไข่เผากูแล้วเนี่ย Girl on fire เลยเป็น Girl on fire เกินใครเผา พูดมา สารภาพ หนาว มันเกินไปนะ เอาสงบ ไม่สงบนี่ยิงหัวโยกยิงหัวโยกยิงหัวโยก เหลือสองเหลือสองแอนเดอร์จาเอาสักตัวดิเอาดิ แอนเดอร์จาไหนลองสักตัวหนึ่งเอ้า เขายิงไปหาใครเขาวะน่ะ ฮัลโหลเพื่อนเราไม่ต้องใส่ชุดอะไรเลยเหรอเราสามารถใส่ชุดนี้เดินไปเดินมาได้เลยเหรอ โหดจังอ่ะ เอาไปยิงกูอีกแล้ว กูหลบไปได้หรือเอ้ย ยิงกูเก่งสุดๆดีนะกูเก็บยามาเยอะอะเนี่ย นี่ไง เหตุผลที่ต้องเก็บยาตลอดทาง โดนโดนโดนนี่โดนหลอยยิงเอ้ยหลบ หลบเก่งซะด้วยอีคริปติก เอาตอนนั้นตุยไปแล้วเหรอโอ้ยมึงเอาจนได้แอนเดอร์ใจช่วยเราหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อยก่อนเลยตอนนี้ โอ้โหหน้ามืดมองอะไรไม่เห็น โอเคเรียบร้อยละ เฮ้ยเราก็ยิงเก่งเหมือนกันนี่แอนเดอร์จานะ ขออนุญาตเก็บของก่อน ยามจะขาดได้ยังไงเครดิตโอ้โห 3,400 ก็ถือว่าไม่แย่ ถือว่าไม่งกกันจนเกินไป โอเค เราต้องไปหา artifact พูดผิดพูดถูกไปหมดแล้ว เอ้า โอ้มีของ Legendary ด้วยอะ เกินไปว่ะ อีแต่คนนี้ เว้ยมันมืดมากเลยอะ ขออนุญาตเปิดไฟ โอ้โห แต่มันแปลกตรงทุกห้องมันจะมีไอ้ผลึกแบบเนี้ยอยู่ตลอดเลยนะ แปลกมากเนี่ยผลึกที่เราต้องมาขุดเจาะเหรอหมายถึงว่าเราจะได้ขุดใช่ไหม ถึงว่าถึงเรียกนักขุดอย่างเรามาปะโธ่มันเป็นมีเหตุผลนี่เองเพราะคนอื่นไม่มีคลัสเตอร์ไม่ใช่ละ ได้ยัง ได้ยังโอเค มันเหมือนมี วงโคจรปะกลับ
You are back.
มาแล้ว
You did not respond when I called to you after you pulled out the artifact.
เธอไม่ ตอบฉันเลยหลังจากที่จับ artifact
Does that mean Barrett's theory and experience were correct?
โอเค มีประสบการณ์คล้ายกับ
The artifact grants the first person who touches it a vision?
ที่บาเรตเคยบอก เลย ใช่แล้ว ใช่แล้วจ้ะ ใช่ แต่ว่าฉันก็ไม่ได้เข้าใจอะไรพวกมันหรอก จริงแค่เห็นเฉยๆ แต่ไม่ได้รู้ ไม่เข้าใจด้วย
The fact that it has happened to both you and Barrett is already more than we had before.
ความ จริงที่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณและบาเรตน่ะ
I
มันไม่เคยมีมา
think it is important that we discuss what you saw back there.
ก่อน ฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่เราควรคุยกัน
That man.
ชายคนนั้นน่ะ
What I had done.
สิ่งที่ฉันได้ทำ งั้น ไม่คุณก็เขาใช่ไหม
It was, yes.
ใช่
I appreciate that you see it that way.
ฉันก็ซาบซึ้ง นะที่เธอเห็นแบบนั้นน่ะ
A very practical outlook, not one I find is shared amongst members of Constellation.
มันเป็นเรื่องจริง แต่ไม่เคยมีใครแบ่งปันกับสมาชิกของ Constellation มาก่อน
May I
ขอถามได้ ไหม ว่า
ask what your background is?
คุณมาจากไหน ฉันเป็นนักขุดแร่จากอาร์กอส
Argos.
อาร์กอสเห รอ
I have heard of this company.
ฉันเคยได้ยินบริษัทนี้
Small,
บริษัทเล็กบ้าบิน
reckless.
น่าสนใจ
Interesting. I do not have experience with this profession, but I have my own experiences with
ฉันไม่มี ประสบการณ์เกี่ยวกับอาชีพของ คุณ แต่ฉันมีประสบการณ์เกี่ยวกับความเสี่ยง
risk. We both seem to be
เราทั้งคู่ดูเหมือนเป็นส่วนเสริมที่ไม่ธรรมดาของ Constellation
unusual additions to Constellation. Please, I would ask that you not mention to Vladimir the
ขอร้องละอย่าบอกกับวาเร เมียเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นที่นี่ ตอนที่คุณพบ กับฉัน
circumstances in which you found me.
อ๋อ ที่กำลัง ยิงเหยื่อเหรอ
This is not the first time that
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่วารุณ
Va'ruun zealots have attempted to corner me.
พยายามจะไล่ ล่า ฉัน เอาประสบการณ์ความเสี่ยงของเขาหรือ
If it is known that this
ว่าเคยอยู่กับ
has happened again,
กลุ่มอะไรมาก่อน
well, it has been a while since I was given an assignment on my own.
ฉันได้รับมอบหมายงานของฉันมานานมากแล้ว และฉันไม่อยากให้มันนานไปกว่านี้
I would not want it to be even longer in the future.
คุณเข้าใจใช่ไหม
Do you understand?
จ้ะ เข้าใจสุดๆ เข้าใจแล้วจ้ะ
Mom, this means we are in agreement.
หมายความว่าคุณเข้าใจสินะ ขอบคุณ
Thank you. That is good to know. I will finish here and return to New Atlantis when I can.
ฉันว่าเราควร จบที่นี่แล้วก็กลับ New Atlantis
You should go now, as they will be expecting us.
ตอนนี้พวกเขากำลังรอเราอยู่ โอเค อันนี้มาตั้งนานเพื่อมาหา artifact อันเนี้ยนะ แต่นานมากอยู่นะ รู้ได้ไงว่านาน เอ๊ะ ก็คุณลุงก็ถามหาไงเลยรู้ว่านาน มาแล้ว โอเค เราจะมาที่นี่เพื่อ ตามหา artifact อีก1ชิ้น จาก2 site อันนี้เรามา site ที่2ละ เมื่อกี้เราไป site ที่ไปเจอกับ แอนเดจาก่อน ส่วนนี้เราไม่รู้จะเจอใคร แต่ น่าจะได้ บู๊อยู่นะ น่าจะได้ใช้ปืนสับสนอยู่ เปลี่ยนปืนก่อนเหรอ มันต้องได้ใช้แน่นอนอยู่แล้วที่นี่ ไกลมาก time skip ไปเลย มาแล้วจ้ะ ทำไมมันดูเงียบเงี้ย ผิดปกตินะ ไม่เจอใครเลยอะ แปลกมาก กระสุนว่ะ 1.5 ไม่ได้ใช้อะ เราต้อง พยายามลดน้ำหนักให้น้อยที่สุด เพราะไม่อย่างนั้นเราวิ่งแบกไปไม่ไหว ข้างในน่าจะมีอะไรให้เราเก็บอีกเยอะ โอ้ เครดิตจะไม่เก็บได้ไงไหว อดใจกันไม่ไหวแล้ว โอเค อันนี้เก็บไปแล้ว ไปจ้ะ ไปต่อ อุ๊ย ที่นี่มีคนอะ เคยมีคนอยู่ที่นี่นะ แสดงว่าต้องมีใครบุกเข้าไปทุกคน จริง เชื่อเหอะ แน่นอน ต้องมีคนที่บุกเข้าไปแน่นอนอะ จังหวะนี้ แต่ว่าซาวมันดูไม่ตื่นเต้นเนาะ มันดูชิลเกินเรื่องมากอะ เอ้ย ทำไมมันมีแต่ของทิ้งไว้ให้เก็บอะ มันมีคนมาก่อนเราแล้วหรอ แปลกๆละ ที่นี่แปลกๆละ มันเหลืออีกแค่75เองนะระยะทางอะ อ๋อ แต่อาจจะต้องอ้อมเขากันนิดหน่อย ถ้าทะลุเขาไปอาจจะเป็น75เอาว่ะ ทางแคบเกิน โอ้โห ไปยากซะด้วย เฮ้ย ไม่มีใครจริง ที่นี่งงมาก ไม่มีใครเลยอะ แปลกสุดๆ มันไม่มีใครได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ ยิง ยิง ยิงจนกว่าจะระเบิด ยิง ยิงจนกว่าจะระเบิด เอา เดี๋ยว เอาได้แล้วเหรอ ขอโทษ ทำไมนอกจากเห็นแสงอันนี้เราไม่เห็นอะไรเลยวะทุกคน มันแปลกๆละปะ เนี่ย มันดูเหมือนแบบเป็นสถานีดวงดาวหรือสถานีวิจัยอะไรหรือเปล่า มันมีแบบเหมือนมีวงรอบๆอะ เป็นวงโคจรปะ น่าสงสัยสุดๆ แต่เรากำลังจะไปใน 5 4 3 2 1 เจกอบ ไปแล้วจ้านำ artifact ไปส่งจ้า อย่างรวดเร็วจ้า นี่เราต้องกลับไปที่ ศูนย์บัญชาการ ขอเรียกอนุญาตเรียกว่าศูนย์บัญชาการ Alpha Century ไปจ้ะ
I hope you are
มาถึงแล้ว
with the quarters available to you.
วาสโก้ไม่ไปกับเราเลย อะเราเศร้านะ
Look at you two. I'm jealous.
ดูคุณทั้งสองคนสิ
I tried following up on some leads myself, but
ผม ละอิจฉา ผมพยายามติดตาม เบาะแสมันด้วยตัวเอง
came back empty-handed.
แต่ว่าก็กลับมามือเปล่า
They could be anywhere, can't they?
พวกมันอยู่ที่ไหนก็ได้จริงไหมล่ะ อาจจะฝังอยู่ในหินหรืออยู่ในมือ
Embedded in a rock
ของพ่อค้าค้าของแปลก
or in the hands of an unsuspecting novelty goods trader.
จริง artifact เป็นอะไรก็ได้ ใช่แล้วจ้ะเมื่อกี้ใครเดินผ่านอะ มีพลังงานบางอย่างจริง มันมีพลังงานบางอย่างอะทุกคน คนเขากำลัง คุยกันอยู่มาเดินผ่านได้ยังไง
Take care of yourself.
Why?
งงมากนะ
Was there concern that I would not contribute to the mission?
โอเค งั้นเราขอไป ทำ quest ต่อไปเพราะเราอยากรู้
No, of course not.
ว่าบาเลตเขาเป็นยังไงบ้าง
We thought you might be hurt.
มาละ เราจะไปดูกันว่าบาเลต เป็นยังไง หลังจากที่เขาได้ทิ้งภาระในการตามหา artifact ที่ไม่มีเบาะแสอะไรเลยให้กับเรา ไปดูกัน เจอแน่
It would seem that the work here has come to an end.
มาแล้ว เวกเทราเอ้าลิงก็ยังอยู่ที่เดิมว่ะทุกคน
Well, you're back.
เอาละเธอกลับมาแล้ว ลินคิดถึงจัดกลับมาแล้ว เสียหาย หน่อย
Oh no, don't start.
ไม่นะ
I've had enough Barrett for one lifetime.
อย่า เชียว ฉันมีแค่บาเล็ตก็เกินพอแล้ว
I don't need the sequel showing up on my doorstep.
ฉันไม่ ต้องการใครที่จะมาเคาะหน้าประตูบ้านฉันอีก
More pirates showed up when you were gone.
มี โจรสลัดมามาก
We weren't as lucky this time.
ขึ้นหลังจากที่เธอไป
Calvert,
ครั้งนี้เราไม่โชคดีคาร์เวิร์ด
Troy,
ทรอย
some of the new Dusties.
แล้วก็
They didn't make it.
เดรสซี่คนใหม่ๆนะไม่มาอีก ทำไมถึงมีการโจมตีครั้งที่สอง พวกมัน ต้องการอะไร
Who knows with pirates?
ใครจะไปรู้ล่ะแก้แค้นแล้ว
Revenge,
มั้ง
picking at the scraps.
บางทีมัน อาจจะมาจากทีมอื่นๆน่ะ
Maybe they're from a different crew and we just
เราก็แค่โชคร้าย
got hit twice by sheer bad luck.
ถึง 2 ครั้ง งั้นเหรอ ขอโทษทีลิน ฉันไม่รู้เลย
Well, how could you have? You weren't here.
แล้วคุณจะทำ ไงได้ล่ะ คุณไม่ได้อยู่ที่นี่
Anyway, I was pinned down behind some crates with Barrett.
ยังไงก็ตามฉันน่ะถูกมัดอยู่กับบาเรต
Bullets and laser fire everywhere.
กระสุนและเลเซอร์ถูกยิงไปทุกทิศเลย
No smile on that
หลังจากนั้นใบหน้าเขา
damn carefree face of his.
ก็เต็มด้วยความกังวล
Like he knew this was it.
เหมือนรู้ ว่านี่คืออะไร
I started Myself to go out fighting.
หลังจากที่ฉันเริ่มมีกำลังใจจะ ออกไปสู้เจ้าโง่นั่นก็
Then that idiot puts his hand on my shoulder and says,
วางมือบนไหล่ฉันแล้ว บอกว่า อยู่ที่นี่เถอะ ลิน
"Stay here, Lynn. I got you."
มันฟังดูไม่ดีเลย กับเหมือนภารกิจฆ่าตัวตาย ฟังดูไม่ดี เลย
I do not know Barrett as well as some, but he seems quite confident in his abilities,
ถึง ฉันจะไม่ค่อยรู้จัก บาเลตแล้วก็คนอื่นๆน่ะ แต่ดูเหมือนเขามีความมั่นใจในความสามารถของ
and not without cause.
เขา
Next thing I know, two of the pirates are dead,
สิ่งต่อไปที่ ฉันรู้คือโจรสลัดสองคนนั้นตาย
and he's got the third one in a headlock.
และตัวที่สามก็ล็อก เอาไว้
Drags him out into the open at gunpoint and demands to talk,
ลากเขาออก ไปที่โล่งแล้วก็จ่อ ปืนไปที่หัวพร้อมกับ
or else I'm going to demonstrate Newton's third law on this guy's temporal lobe.
พูดว่าให้เขาพูดไม่อย่างนั้นเขาจะสาธิตกฎข้อที่ 3 ของนิวตัน เข้าขมับของ
And that's when they brought out Heller.
ชายคนนี้หลังจากนั้นเฮลเลอร์ก็โผล่ออกมา เฮลเลอร์คือใครอีกอะ บอกฉันทีว่าเกิดอะไรขึ้น เออจริง แล้วบาเลตอะต่อจากนั้นบาเลตเป็นไง
I didn't overhear everything.
ฉันได้ยินอะไรไม่มากหรอกแต่หลังจาก 10 วินาที
After the 10 longest seconds of my life,
ที่รู้สึกว่ายาวนานที่สุดในชีวิตบาเลต ก็ยกมือ
Barrett put his hands up,
ขึ้น และ ทั้งคู่ก็
and both of them ended up getting taken aboard the pirate ship.
จับเขาขึ้นยานไป
And that's the last I saw of either of them.
อ๋อ และนั่นคือครั้งสุดท้ายที่ฉันเห็น แย่ละ ถ้าฉันต้องการตามหาบาเลตและเฮลเลอร์ดิน จริง เราต้องการตามหาบาเลตเผื่อเขาจะยังมีชีวิตอยู่ เฮลเลอร์นี่คือ เราลืมตัวละครอะไร
They could have grav jumped anywhere.
ไปเปล่า
I tried pinging a transmission to the ship in the comms building before they left, but the pirates must have fried it.
พวกเขาน่ะ จะจำไปที่ไหน ก็ได้ ฉันพยายามส่ง สัญญาณไปยังยาน ในอาคารสื่อสาร แล้วก่อนที่จะออกไปแต่พวกโจรนั่น มันคงไปแล้ว
Want to try it? Go ahead. But the odds of them being alive, even if you could find them.
ถ้าคุณจะลองก็ลุย เลย แต่โอกาสที่พวกเขาจะมีชีวิตอยู่แม้ว่าคุณจะหาเจอก็
I've lost a lot of people on this run, Dusty.
ฉันน่ะ เสียคนไปเยอะแล้ว ตอนเนี้ยฉันก็แค่อยากเก็บของ
I just want to pack up.
โอเค เพราะฉะนั้นเราต้องไปหาบาเรตกับเฮลเลอร์ แต่ว่ามันคงจะเป็นในส่วนของ part ต่อไป เพราะสำหรับ part นี้เราคงต้องขอจบกันไว้เท่านี้แล้วมาต่อกันใหม่ใน part หน้า แล้วก็เช่นเคยสำหรับเพื่อนๆคนใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย กดให้หน่อยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บาย